อ่าวันนี้เราเปิดคลิปกันด้วยด้วยอะไรคะด้วยฝนเลย
ฝนเลยค่ะ
โอ้ดูฝนตกสิ
กระหน่ำด้วย
กระหน่ำมากเลยลิศดูสิ ซึ่งเราก่อนหน้านี้ตกไหมคะลิศไม่ตกเลยใช่ไหม พอเราเข้าโรงแรมมาฝนตกตอนนี้ก็ระหว่างรอโรงแรมเขาทำอะไรนะเขาจัด ห้องให้อยู่เขาจัดอ่าเต็นท์ อืม น่านี้มีธีมฮาโลวีน อืม ระหว่างรอน้องอลิสกินนมหมดหรือยังครับ กินนมหมดหรือยังครับ โอ้โหอ่ะกินนมหมดหรือยังครับที่รัก
หนูเข้าไปในไลน์แป๊บนึงหนูก็โชว์เลย
เออกินนมหมดหรือยังครับ นี่เรามานอนโรงแรมอะไรกันนะฮะ
ฮะ อันนี้สเตย์บริก
เอบริก กลับด้านนะ
สวี กับด้า
นี่ขอดูทีละห้องได้ไหมอันนี้ห้องนอน อันนี้ห้องน้ำกำลังไปทีละห้องค่ะ โอ้ เดี๋ยวนะทำไมมันมีสองห้องนอนล่ะเนี่ย
อ้าวสอนอยู่ตรงไหน
มามิ มามิจองผิดหรือเปล่าทำไมมีสองที่เลยอ่ะ มีนี่มี walk มี walk in closet เล็กๆอืม และที่สำคัญมีของอลิสด้วยก็คือ มีเต็นท์เต็นท์ใช่ไหม
ชอบที่นี่มันใหญ่
อืม
อันนี้คืออะไร
แต่ว่าสิ่งที่ไม่คาดฝันก็คือ
Great
ฝนตกนะครับ
Welcome.
นี่ จากชั้นสิบห้าทองหล่อ ตกแรงด้วย อ้าว
ที โอทางผิดทางค่ะขอโทษ
ที่ห้องเขามีรถไฟให้เล่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ฟรีด้วย
อืม
ดู
อืมทีวี
แต่ก็นอนเล่นอย่างอื่น
โอเคได้ส่วนมามีก็ทำงาน อืม อันนี้ ฝนยังตกอยู่เลยใช่ไหมคะลิส
ใช่แล้วหนูก็ได้ออกมาข้างนอกมาจำมาที่พาโด
โอเคค่ะ อุ๊ยได้ไหมพี่เอวาจุ่มมาให้ แต่นั้นแน่
สีม่วง
ว้าวโอ้โห ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยค่ะ โอ้โห
กระเป๋าอยู่ไหน
อุ้ยน่ารักจังเลยอ๋อกระเป๋าอยู่นู่นลูก อุ้ยตาหวานมากเลยค่ะ ขอบคุณพี่เอวาค่ะ <laughs> โอ้โหรีบเอากระเป๋ามาเลยนะเตรียมแบบ ใส่เลยใช่ไหมคะ
ตอนนี้นะครับ มาโรงแรมแต่ว่าด้วยด้วยอาการฝนตก
ฝนตกค่ะ
ของอลิสทานเป็น ข้าวกับไก่ทอดนะฮะหม่ามีเป็นข้าวกับ
เป็นข้าวไข่กุ้งแม่น้ำไข่ข้น
อืม
ร้านบิ๊กนิด
ส่วนของอีพ่อกินเป็นมาม่านะมาม่ามาม่าไข่กุ้ง โอเคกินเยอะๆนะคะ
<laughs> ค่ะ
เมื่อมามีกัน
เอ๊ะมือบีเอ็นขอโทษ
<laughs> โอเค
ค่ะ บ๊ายบาย enjoy จะไป
อ้าวมันสูงจังเลยมีถึงยี่สิบแปด
โอ้ใช
ใช่นี่เราจะไปไหนกันครับ
่ ไป Social Night ค่ะ
ใช่ไหมคะลิส
ใช่ค่ะ
เวลาจะหมดแล้วเราเลยต้องรีบไป
เดี๋ยวนะเราหันมาเร็ว ทักทายกล้องหน่อยไป ไปดูซิว่ามีอะไรบ้าง
ถึงแล้วเหรอ
นี่มีนะ
ว้าวจะตกบันไดไหมเนี่ย
โอ้ยเจ๋งจังเลยอ่ะ มีแค่นี้เองเหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่อะเป็น Coffee Club อ่ะขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนชั้นเอ็ม
ชั้นหนึ่งเหรอ
อันนี้คือแครกเกอร์โปรดหนู
อ๋อเหรอแครกเกอร์โปรดหนูเหรอ อืมถ้ากินหมดแล้วเดี๋ยวไปเอามาเพิ่มได้นะคะโอเคไหม โอเคไหมคะ โอเค บรรยากาศรอบๆ เอาขี่วนแค่เนี้ยเหรอ นี่มีเบอร์เกอร์คิงที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของน้องอลิส ไป นี่ขี่กลางแถวถนนเลยนะครับเนี่ย อ่ามีน้ำหยุดก่อน ไม่มีรถปะไปได้ เอาเร็วเร็วเร็วไปเร็วไปเร็ว อืม ระวังขรุขระที่พื้นด้วย เออ
ถ้างั้นต้องขึ้น
เดี๋ยวเราจะไปสระว่ายน้ำใช่ไหม
ใช่ หนูคิดว่าหนูลืมผ้าเช็ดตัวแต่หนูคิดว่าที่สระว่ายน้ำก็มีให้เราแหละ
อืม ใช่ เด็กก็คิดว่าน่าจะมีนะ ไป
ชั้นยี่สิบ ยี่สิบ
ไม่ต้องใช้บัตรก็กดได้ อืม ไป ไป
ยี่สิบก็เป็นสระว่ายน้ำได้ยังไง หาจะเห็น
มาครั้งแรกเหมือนกันลูก
อ่ะมันนี่มันนี่
เออ
อ่ะไปร้านสระว่ายน้ำ
โอเค are you ready? ไป ลุย
เอารองเท้าหนูไปด้วยนะ
เออ นั่นแหละ ไป ลองดูเขามีบันไดลงไหม ลงจากน้ำ นี่นะครับ เรากำลังนั่งรถไปไหนนะ
เอ่อไม่รู้
<laughs> โอเค อ่ะ อลิสมองกล้องหน่อยค่ะ ได้แล้ว
The บี ที เอส
อ่ะ ถึงแล้วค่ะอลิสปะลง นี่
รอแบบนี้เหรอ
มาถ่ายวิดีโอ อ่า เป็นไง เป็นไง เรานั่งรถกี่สถานี หนึ่งสถานีเท่านั้นนะครับ อ่ะพี่อลิสทักทายห้องหน่อย เออ เดี๋ยวรอเนาะ เดี๋ยวรอขึ้นรถไฟ ของเรายังไม่มา
เหมือนมาเที่ยวเมืองนอกแต่จริงๆมากรุงเทพ
ใช่ ก็เหมือนเป็นทริปแบงคอกนะ ไป ไปกันต่อ นัดน้องไว้ที่นี่ใช่ไหม นัดน้องไว้ที่นี่ เอ็มสเฟียร์
มองมือซองนะ
โอเค ลองท้องด้วยครัวซองนะลูกนะ
แล้วสรุป
ซื้อกลับไหม
เฮ้ยจริงอ่ะใหญ่เท่าหน้า
ครัวซองใหญ่เท่าหน้าครับ กินหมดนี่กลางวันไม่ต้องกินข้าวแล้วมั้งเนี่ยลูก
กินกินรองท้องไม่ต้องกินหมดเดี๋ยวรอน้องมา
เออกลับไปกินกลับไปกินต่อที่โรงแรมก็ได้ลูก
โอเคไหม
โอเคไหม
รอน้องมา
เดี๋ยวก็ต้องมานั่งเลือกดูว่าจะกินอะไร เฮ้ยเราจองโต๊ะนี้ไหมโต๊ะยาวเนี้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอะไรคะเนี่ย สวัสดีค่ะ ดูทำหน้าทำหน้า อ่า อืม อืม นี่พี่อลิสอยากเจอนะเนี่ย ของหล่นลูก
เตี่ยไม่ได้เจอหนูหลายวันเลยลูกเตี่ยคิดถึงมาไม่คิดถึง
เดี๋ยวเช็ดโต๊ะให้เขาด้วยนะเนี่ย
นี่
อืม พี่อลิสกินเร็วๆนะคะ
ใครคะ ของแตก ของแตก เหงื่อแตกเลย พี่ลิมาดูสิเขาอยู่ในกล้องของมามิ
พ่ออำทำรออำ
นี่คือกล่องคนเดียว
ทำรำ บอดี้
พี่ช้าง
เจ็บไหม เจ็บไหม
น้องไอลา สนุกไหมคะ
อลิสหนูไม่เล่นแรงๆอ่ะ
สนุกไหมคะ มาเที่ยว มาเที่ยว มาเที่ยวห้องอลิส
ไอรีนไอลาอุ้ยไอลาเขาเล่นในในเต็นท์อ่ะปะปะ
อุ้ย ไอรีนถืออะไรมาคะ ไหนโชว์หน่อย ไอรีนถืออะไรมาคะ โชว์หน่อย
ช้าง
ไอรีน ไอรีน ถืออะไรมา
ดูหน่อยค่ะอลิสได้อะไรมา
อันนี้อะไรคะ ช้า
มันทำยังไงลูกช้าง
ง ช้าง
ช้างทำยังไงคะ
โอ้พี่ข้างเป็นแบบนี้อู้มีทางเดินด้วย
อ่า เอาเข้าเต็นท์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 
อันนี้ใหญ่มากๆเลย
เข้าเต็นท์
ดูสิ เอารถไฟมา ปี๊บปี๊บปี๊บ
<laughs>
อยากจะได้อีกเยอะขึ้นนะ
นี่คือเอ่อมื้อบ่ายสองนะ เบอร์เกอร์คิงอันนี้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ตรงข้ามโรงแรม
เอ้ยอย่าบังหน้าดิเวลาถ่ายรูปอะ
โอเค ไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ เนี่ย น้องอลิก็ได้กินสมใจแล้ว แล้วว่าหลังเรียนจีนเสร็จก็มาแวะกินได้นะอลิสเพราะอยู่ใกล้ที่เรียนจีนเลยอันนี้
แต่ตอนนี้เราไม่เห็นถ่ายกล้อง
<laughs> ก็บอกกล้องตัวนี้มันซ่อมนานมาก
ได้ยินไหมทุกคนไม่ต้องมาอยู่
ได้ยินติมัน
เอาถ่าย
กับแบบนี้มันน้ำเอง
ถ่ายหน่อยถ่ายถ่ายถ่ายกล้องถ่าย
อ่าอ่าอ่างั้นนั้นหนูถ่ายเตี่ยงั้นหนูถ่ายเตี่ยให้เห็นหน้าเตี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ถือให้ดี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 
เฮ้ยถือก่อนเอา
เออ เพราะว่าตอนหนูโตกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งแปดขวบติจะให้หนูถ่ายแล้วติจะไม่ถ่ายแล้วจะเป็นหน้าที่ถ่ายให้หนูไปเลยคนเดียว โอเค เข้าใจไหมคะ ระวังรถเด้ออ๋อไม่มีรถไม่มีรถ ข้างหลังอ๋อ
Look at that!
อันนี้ห้ามเลยกลวยส้มนะคะกลวยส้มหลังกลวยส้มมีรถเออป่ะ เห็นละเห็นละ
You don't trust it.
อันนี้ไปไม่ได้ค่ะมันมีเนยไอ้มันมีขั้น อ่ะเข้าไปเลยไม่เห็นน่ากลัวเลย
แป๊บเดียวว่าดูสิ
ใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไม่ใช่สิบขั้นมันก็ถึงแล้ว
อ่ะก็ลองกระโดดไปสิลองเดินไป
หนึ่งสองสามสี่ เห็นไหมแป๊บเดียว สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แป๊บเดียวเกินไป
ต้องการ
ทางขวาทางขวา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตก บอกแล้วใช่ไหมว่าตก เออ ลองระวังชนชนคนนะลูก ช้าๆไม่ต้องรีบค่ะลิศ ตรงนี้มันลึกๆปะ
มีว่าน้ำมันเย็น
อันนี้ถ่ายจากชั้นยี่สิบ เป็นไงบ้างสองคนนั้นไม่ว่ายมา เดี๋ยวจะมีกล้องอยู่ในทีวีต้องมาถ่ายไว้ ห้ามห้ามสาดน้ำนะลิศกล้องนี้ไม่กันน้ำ โอเคสู้ๆแล้วทุกคน แต่วิวมันดีนะดูดิ วิวมันวิวถนนเลยอ่ะเดี๋ยวให้ โอ้โหแค่ยืนก็รู้สึกเสียวละ มีคนขี้โกง
นะคะ ได้ รับอะไรทานเพิ่มไหมคะ ยัง ขออนุญาตทวนรายการอาหารนะคะคุณลูกค้าจะสั่งเป็นข้าวต้มเซตนะคะ จะมีเป็นหมูผัดหนัน
วันนี้น้องอลิสกินอะไรไปแล้วบ้างคะลูก
มีของที่ทำให้ฟันข้าง
โอ้อย่าไปจับจะไป
ในเจ็บ
เออเดี๋ยวฟันมันก็หลุดลูก กินขนมปังชีสใช่ไหมไส้กรอกยังไม่ได้กินแล้วก็ลองกินซีเรียลเตี่ยไม่เห็นซีเรียลแต่อลิสบอกว่าอลิสเห็น สุดท้ายก็มีจริงๆใช่ไหมคะโกโก้ครันช์